ค่ะ สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะเด็กๆจะมาทำกิจกรรมการเคลื่อนไหวจังหวะ นะคะ ในเพลง ผึ้งน้อยค่ะ แต่ก่อนที่เด็กๆจะเคลื่อนไหวตามประกอบเพลงผึ้งน้อยนะคะ เด็กๆจะต้องทำกิจกรรมพื้นฐานก่อนค่ะ คือการเคลื่อนไหวที่คุณครูอุ่มเคยสอนไปแล้วในรอบที่แล้วนะคะ เป็นอย่างไรบ้างนะคะ เด็กๆพอจำได้ไหมคะ เดี๋ยววันนี้นะคะ เด็กๆมาทำกันก่อนเลยค่ะ กติกานะคะก็คือเวลาที่ครูอุ๋มเคาะนะคะ จังหวะแบบนี้นะคะ ให้เด็กๆย่ำเท้าอยู่กับที่นะคะ ตามจังหวะที่คุณครูอุ๋มเคาะ แล้วถ้าคุณครูเคาะกี่ครั้งคะ ใช่แล้วค่ะ สองครั้งแบบนี้นะคะ ติดกันค่ะ เด็กๆจะต้องทำไมคะ หยุดทันทีเลยค่ะ และถ้าคุณครูเคาะเร็วๆแบบนี้นะคะ เร็วๆและตามด้วยเคาะสองครั้งแล้วหยุด คราวนี้ให้เด็กๆลองทำตามพี่ๆนะคะ ว่าจะจำกันได้หรือเปล่า ไปกันเลยค่ะ พี่ๆคะ พี่ๆย่ำเท้าอยู่กับที่ตามสัญญาณที่คุณครูเคาะนะคะ อ่า เด็กๆพร้อมไหมคะ อ่า ต่อไปค่ะพี่ๆเดินรอบๆห้องนะคะ ตามสัญญาณที่เคาะค่ะ โดยที่ไม่ชนกันนะคะ เพื่อความปลอดภัยค่ะ ไป มาดูจังหวะเร็วกันบ้างค่ะ ไปเลยค่ะ ไปรอบๆเลยค่ะพี่ๆ เห็นไหมคะ เด็กๆ ทำได้ไหมคะ อ่ะ คราวนี้ให้พี่ๆมายืนตรงนี้ก่อนนะคะ คราวนี้คุณครูอุ่มจะนำเข้าสู่บทเรียนก็คือเพลงผึ้งน้อยค่ะ เพลงผึ้งน้อยนี้นะคะ เดี๋ยวให้เด็กๆฝึกร้องกันด้วยนะคะ ค่ะเด็กๆ เพลงประกอบผึ้งน้อยนะคะ เราจะมีอุปกรณ์นะคะ ก็คือตัวเลขค่ะ หนึ่งถึงห้า เด็กๆมาดูนะคะว่าใช้อะไรบ้างนะคะ มีเลขอะไรบ้างนะคะ เลขหนึ่ง สอง สาม สี่ และ ห้าค่ะ คุณครูเอามาทำอะไรใช่ไหมคะ เด็กๆสงสัยใช่ไหมคะ ก็คือคุณครูจะเอาแผ่นเลข หนึ่งถึงห้า เนี่ยวางไว้กับพื้นนะคะ แล้วเดี๋ยวให้พี่ๆเนี่ยทำท่าทางให้เด็กๆดูนะคะ แล้วก็ปฏิบัติตามคำสั่งเพลงผึ้งน้อยค่ะ เดี๋ยวเด็กๆมาคอยดูกันนะคะ ว่าพี่ๆเขาจะแสดงอย่างไร อ่ะ ครูอุ๋มวางก่อนนะคะ อ่ะ พี่ๆเตรียมตัวนะคะ วางให้กระจายกระจายตามพื้นแบบนี้นะคะ คุณพ่อคุณแม่นะคะ รบกวนคุณพ่อคุณแม่เขียนใส่กระดาษ เอ สี่ ก็ได้ค่ะ เขียนเลขธรรมดานี่ค่ะ หนึ่งถึงห้า แล้วก็เตรียมให้เด็กๆได้ทำกิจกรรมร่วมกับคุณครูนะคะ เด็กๆพร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้ว เดี๋ยวคุณครูจะพูดถึงกติกานิดนึงนะคะ ก็คือเดี๋ยวคุณครูร้องเพลงเนี่ย คุณครูจะมีคำสั่งให้เด็กๆเคลื่อนไหวหาจำนวนเลขที่คุณครูสั่งนะคะ แล้วก็ให้พี่ๆเนี่ยบิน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 หาจำนวนที่คุณครูได้สั่งเอาไว้ อ่ะ คราวนี้เราไปดูกิจกรรมกันเลยค่ะ พร้อมไหมคะ พร้อมแล้วไปนะคะ ไป หึงหึงหึงผึ้งน้อยบินหารัง หึงหึงหึงผึ้งน้อยบินหารัง ผึ้งน้อยจ๊ะ
จ๋า
ผึ้งน้อยจ๊ะ
จ๋า
ผึ้งน้อยบินหาอะไร ผึ้งน้อยบินหาอะไร ผึ้งบอกเร็วไวว่าผึ้งน้อยบินหารัง จำนวนสามค่ะ ตายแล้ว อ่า เดี๋ยวเด็กๆดูนะคะ ผึ้งน้อยคะ เลขสามหรือเปล่า ชูให้เด็กๆดูค่ะ ถูกต้องนะคะ เลขสามค่ะ ไปต่อกันเลยค่ะ ไป หึงหึงหึงผึ้งน้อยบินหารัง หึงหึงหึงผึ้งน้อยบินหารัง ผึ้งน้อยจ๊ะ
จ๋า
ผึ้งน้อยจ๊ะ
จ๋า
ผึ้งน้อยบินหาอะไร ผึ้งน้อยบินหาอะไร ผึ้งตอบเร็วไวว่าผึ้งน้อยบินหารัง อ้าว ดูเลขที่หนึ่งค่ะแล้ว เลขหนึ่งอยู่ไหน อ้าว ชูเลขหนึ่งให้เด็กๆดูหน่อยค่ะว่าถูกหรือเปล่า ถูกต้องค่ะ เลขหนึ่งค่ะ และจะทำอีกหนึ่งรอบนะคะ ไปค่ะ หึงหึงหึงผึ้งน้อยบินหารัง หึงหึงหึงผึ้งน้อยบินหารัง ผึ้งน้อยจ๊ะ
จ๋า
ผึ้งน้อยจ๊ะ
จ๋า
ผึ้งน้อยบินหาอะไร ผึ้งน้อยบินหาอะไร อ้าว ผึ้งตอบเร็ว ไว้ว่าผึ้งน้อยบินหารัง ไปที่เลขอะไรดีคะ ห้าดีกว่าค่ะห้าเลย เลขห้า อ่ะพี่พี่โชว์น้องๆเลยค่ะ เลขห้าถูกไหมคะถูกต้องค่ะ อ่ะสำหรับวันนี้นะคะเป็นแค่ตัวอย่างนะคะในการ ประกอบเพลงผึ้งน้อยนะคะให้เด็กๆไปฝึกทำตามนะคะ ค่ะและอย่าลืมนะคะส่งคลิปมาให้คุณครูประจำชั้นดูด้วยนะคะ ค่ะหวังว่าเด็กๆจะสนุกในกิจกรรมนี้นะคะไปแล้วค่ะพี่ๆบ๊ายบายเด็กๆค่ะบ๊ายบายค่ะ